สวัสดีครับผมกับมิวเกม Battle Cat ครับ อยู่กับด่านป้อมปราการซากวัตถุครับ ด่านที่เพิ่งมาใหม่เนาะอ่ะเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ มาอยู่กันที่ชั้นที่หนึ่งครับ มาดูหน่อยซิว่าได้เจอตัวบ้าอะไรมั่ง อืม เปิดมาก็เล่นสนักเลย โอเค ได้อยู่แหละ Can-Can ไปครับผม แล้วก็น้องแมวอนาคตครับ จัดการให้หน่อย Can-Can ฟาร์มตังครับ ดีมากครับน้อง โอเค ได้อยู่แหละ เอาตัวอะไรไปเล่นต่อดีอะไม่ค่อยมีตัว damage เลยแฮะเอ่อองครักษ์น่าจะมี damage อยู่ปะ อ่ะตีไปครับ Can-Can ไปเพิ่มครับผม ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ น่าจะชิวๆอยู่ครับ ซัดไปเรื่อยๆเลย ดีมากครับ นั่นแหละตีไปครับ ตีไปครับ ไปครับบามุดตบเลยบึ้มบึ้มดีมากครับ โอเค รีด damage ให้สุดครับผม นั่นแหละดีมากดีมากดีมากตีไปครับ ตีไปครับบามุดเออบึ้มบึ้มไปครับ อืมมันอึดเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป อ่ะปล่อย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 ไปครับเจ้ากลวยครับผมไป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 บึ้มบึ้มเลย ได้อยู่น่าจะจบแล้วครับบึ้มบ้านเลยบามุดโอเค น่าจะไม่มีตัวอะไรแล้วปะถ้าไม่มีก็ชิวๆครับผม คอสโมครับ กว่าจะได้ปล่อย ไม่ใช่ดิ กว่าจะได้ตีก็น่าจะจบก่อนครับบ้านมันเนี่ย โอเค จริงๆนะครับ ไหนดูซิว่าได้เป็นอะไรครับ ได้ตัวแมวมาหนึ่งครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ชั้นที่สองครับ ง้างเลยแขนแขนอุ้ย มีเจ้ามอสด้วยอ่ะ เจ้ามอสมันตีแรงกว่านั้นเนี่ย ตีไปครับแขนแขนได้อยู่ โอเค ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ปล่อยไปให้หมดครับ ปล่อยไปให้หมดครับ ตัวแมวราคาถูกๆเนี่ยปล่อยไปให้หมดเลย ช่วยกันขวางไว้หน่อยครับ ช่วยกันขวางไว้หน่อยครับ โอเค น่าจะชิวๆอยู่ครับ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ถ้าปล่อยบาฮามุดได้ก็น่าจะจบแล้วครับ แต่ว่าไม่มีตังค์อะตอนนี้ มีแค่พันเจ็ดพันแปดเอง ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเคลียร์ได้สักตัวน่าจะมีตังค์อยู่ครับ นั่นแหละ เอา Can-Can ไปเพิ่มครับผม แล้วก็แมวองครักษ์ไปเพิ่มครับ อ่าลืมเปลี่ยนปืนเลยแฮะ ควรจะเปลี่ยนเป็นปืน stun นะเนี่ย อืม ไม่เป็นไร ได้อยู่แหละ อ่า ตีไปครับ ตีไปครับ เรียบร้อยครับ เจ้ามอสไปเกิดครับผม ไปครับบามุด บึ้มบึ้มเลย เยี่ยมยอดครับ แล้วก็คอสโมครับผม บามุดตีไม่ตายอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย อึดเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เจ้าไอไอเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็มาสเตอร์ยูริวครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ น่าจะเคลียร์แล้วแหละ มันมีแค่สามตัวนั้นแหละ ได้มาเป็นตัวแมวอีกหนึ่งใบครับ มาต่อที่ชั้นที่สามครับ ผมเปลี่ยนเป็นปืน stun เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ อื้อหือ รอบนี้เปิดมาเป็นใบหน้าเลยแฮะ อ่ะ เจ้าแมวอนาคตไปขวางไว้ก่อนครับผม แล้วก็ตามด้วย Can-Can เนาะ จัดการเจ้าหมาครับ ไม่งั้นแมวอนาคตผมไม่ไหวครับ จัดการเลยดีมากครับ โอเค ที่เหลือก็แค่ดองตังครับ ไปครับคอสโม โอเค คอสโมน่าจะเกินระยะอยู่ครับ หรือว่ามันโดนตีแต่มันไม่ติดพิษนะ พิษหรือคำสาป คำสาปดิ อ่ะ ง้างเลยคอสโมคุง เร็ว เออ บึ้มหน้ามันดีมากครับผม อุ้ย มันเป็นตัวลอยด้วยเนาะ ก็โดนคอสโม stun ได้ก็น่าจะเป็นตัวลอยด้วยครับ แล้วก็มาสเตอร์ยูริวครับผม ไปไปไปรีบเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ครับ ปืน stun ไปก่อนครับ เลิกตีดิ เฮ้ย จะได้ตีฟรีสักทีแมวผมเนี่ย ไอ้บ้านี่ก็งับรัวๆเลย โอ้โห เอ้ย มันตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า damage มันไม่ค่อยเยอะครับ โดนคอสโมไปดิ บึ้มเลยคอสโมดีมากครับเรียบร้อยกระเด็นก็จบแล้วครับบาฮามุดไปจบบ้านเขาผมบึ้มบึ้มเลยน้องดีมากดีมากดีมากรอบนี้ได้มาเป็นตาแมวตำนานเนาะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้ก็แย่แล้วเหลือศูนย์เนี่ย ชั้นที่สี่ครับอืมเปิดมาด้วยไอ้เจ้าบ้านี่อีกแหละอ๋อไอ้แรดบ้านี่ อ๋อคอสโมไปครับผมจัดการให้หน่อยครับ นั่นแหละ ชาร์จเลยหนูชาร์จเลยชาร์จเลยเออนั่นแหละขอ slow ไว้ครับ slow ไว้ครับคอสโมจะได้ตีฟรีครับผม แล้วก็บึ้มหน้ามันครับอืมน่าจะไม่โดนใครเฮ้ยโดนอยู่ครับผมถ้ามี wave นี่แปลว่าโดนครับ โอเคจัดการครับจัดการครับเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เจ้าแรดเนี่ย อ่าน่าจะมีตัวที่มันแบบ ตี damage มหาศาลกับพวกซากเนาะจริงๆก็มีนะอิซานากิเนี่ยแต่ไม่ได้เอามาเองครับผม โอเคจัดการเลยจัดการเลยแต่รอบหน้าต้องเอามาแล้วไม่งั้นมันจะนานเกินบาฮามุดก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นครับผมไปครับบาฮามุด <laughs> เผลอปล่อยเจ้าองครักษ์ไปบาฮามุดเลยไม่ได้ปล่อยครับไปครับบาฮามุดปืน stun ไปก่อนครับผมอยู่สิจะได้ตีฟรีครับบาฮามุดผมเนี่ยตบเลยดีมากดีมากดีมากเรียบร้อยยังอึดเหมือนกันนะเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยมาสเตอร์ยูเรลไปเพิ่มครับผมเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยไอ้เจ้านกกระจอกเทศเนี่ยโอ้โหอย่างอึดเลยครับ ตีไปเออดีมากคอสโมคุงเรียบร้อยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยโอ้บาฮามุดผมโอ้โห บาฮามุดผมจะตายก่อนไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับ น่าจบบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเอาอิซานากิมาแทนบาฮามุดแล้วกันนะครับได้มาเป็นตาแมวตำนานอีกแล้วครับผม โอเคครับผมมาต่อที่ด่านที่ห้าครับรู้สึกว่าป้อมปราการเอ่อซากวัตถุนี้จะมีแค่ตัวซากเนาะไม่มีตัวอื่นแซมเลยอะ ป้อมปราการอากุยังมีตัวอื่นแซมมาครับแต่ป้อมปราการนี้มีแต่ตัวซากเลยเนี่ย ไปครับจัดการหน่อยแคนแคนดีมากครับผมเกือบระเบิดบ้านผมเนี่ยไอ้บ้านี่มันยิ่งกัดแรงอยู่ครับตีไปตีไปตีไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่าเจ้ามอสมาครับอืมด่านก็เดิมๆเนาะก็มีแค่มอสกับไอ้เจ้าตัวไอไอเนี่ยก็ ไม่อยากโอ้ โอเคครับมีตัวใหม่ด้วยรอบนี้มีปักเป้าปักเป้าซากครับผมอ่าน่าตื่นตาตื่นใจหน่อยโอ้โหมาสองตัวเลยแฮะ แย่แล้วแย่แล้วลิ้นพันไอ้บ้าลุงนี้ปล่อยมาสเตอร์ยูริวโอเคครับมาสเตอร์ยูริวไปครับผมได้อยู่อย่างน้อยไอ้ปักเป้าบ้านี่ก็ไม่ได้เก่งเท่าปักเป้าเอเลี่ยนเนาะไอ้ตัวบ้านั่นโคตรเก่งเลยครับ โอเคตีไปครับตีไปครับตีไปครับป่องตังครับผมได้อยู่ครับประมาณนี้ครับปักเป้าบ้านนี่ก็ น่าจะเคลียร์แล้วแหละมันทำอะไรไม่ได้อะปืน stun ไปก่อนครับผม โอเคได้อยู่ครับเอาวิญญาณไหมครับผลักไปก่อนเลยอ่ะจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยโอ้โหมาตีโดนอิซานากิผมอะไอ้บ้าโอ้โหสองรอบเลย เย่ละอิซานากิผมกระเด็นอีกรอบก็น่าจะจบแล้วเนี่ยเออเรียบร้อยอิซานากิผมไปเกิดครับดีนะจบบ้านได้ก่อนครับผม ได้มาเป็นตามแมวตำนานอีกแล้วครับไปต่อครับตามต่อไป มาครับ มาต่อที่ด่านที่หกครับ มาดูซิว่าจะมีตัวอะไรแปลกๆไหม ตีบ้านเลยเพื่อน อู้อู้หูยของจริง ของจริง ปันบันลิลิกว่ะ โอ้ย เมคาบัน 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 ตีไปครับ ตีไป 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ดูจิ้มไปอิซานากิ โอเค เยี่ยมยอดครับผม มาสเตอร์ยูริวไปเร็วๆเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวข้างหน้าไม่ไหวอะเนี่ย เอาปืน stun ไปก่อนครับ หยุดดิ โอเค จิ้มไป อ่า กระเด็นครับหนึ่งรอบ เฮ้ย น่าตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะเนี่ย ของจริง ของจริง นึกว่าจะชิวๆครับ มีเมคาบันด้วย อย่างชอบเลย โอเค จบเลย จบเลย รีบเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ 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 คอสโมไปครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ เป่าตังครับ ตีไป ตีไป คอสโม ง้างเลยเพื่อน เร็ว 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 คอสโมมันตีช้าไอ้คอสโมตีเร็วกว่านี้ โอเค ง้างแล้วก็บึ้มหน้ามัน เออ เจ้าบันบันนี้น่าจะเป็นตัวลอยด้วยครับ ไม่น่าใช่ปะ ถ้าใช่มันต้องโดน stun ไปแล้วอะ บึ้มสวยไปเกิดอย่างยังไม่ไปอีก อึดจัดๆเลย โคตรอึดเลย นี่แค่ด่านที่หกนะเว้ย อยากรู้เหมือนกัน เจ็ด แปด เก้า นี่จะเป็นตัวบ้าอะไรบ้างเนี่ย โอเค รีบเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ คอสโมจัดการให้หน่อยครับ เร็วพี่ เร็ว เร็ว แล้วก็มาสเตอร์ยูดิวไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผม โอเค เจ้าบันบันบ้านั่นไปเกิดแล้วครับ ได้มาเป็น อ่า ตามแมวตำนานอีกแล้วครับ แล้วก็มาต่อที่ด่านที่เจ็ดครับ รอบนี้ผมเอา speed มาด้วยเนาะจะได้ไวๆหน่อยครับผม รอบนี้เป็นเจ้าป่าพระอาทิตย์เนาะ เอ่อ ป่าพระอาทิตย์ซากเหรอ มันเก่งไหม ก็น่าจะเก่งอยู่วะไม่รู้อะ อ่า ไปครับเจ้าอิซานากิครับผม เอาก็ที่ที่เหลือก็ปล่อยไปเลยครับ ช่วยทำ damage ให้หน่อยครับ จะได้แบบเคลียร์ชิวๆเนาะ โอ้โห เจ้านกกระจอกเทศมันมาเยอะจังเลย ไอ้บ้านี่ โอ้ยอิซานากิผมไหวไหมเนี่ยเพื่อน จิ้มเลยนะ <laughs> ไม่ได้จิ้มอีก โอ้โห เอ้ย กระเด็นแล้วครับหนึ่งรอบ อ่า ได้จิ้มอยู่ครับ ได้จิ้มทีเดียว ปืน stun ไปก่อน อยู่ดิ จิ้มไป โอเคจะปาพาทิตก็กระเด็นเหมือนกันครับผม เอาวิญญาณไหมครับ นั่นแหละ ดีมาก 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 เข้าไปครับ เป้าไก่ <laughs> ลีนผ่านไอ้บ้า เข้าไปทำ damage หน่อยเร็ว เร็ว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 ต่อไปปล่อยใครไปเดียว คอสโมดีไหม คอสโมน่าจะโดน damage อ่ะ ไม่น่าปล่อยแฮะ อิซานากิจิ้มไปครับผม โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยครับ คอสโมไปครับ ได้มาเป็นตามแมวตำนานอีกแล้ว ไม่ให้อย่างอื่นเลยเหรอเฮ้ย มาต่อที่ด่านที่แปดครับ รอบที่แล้วเจอเป็นเจ้าป่าพระอาทิตย์เนาะ รอบนี้เจอเจ้าโทเทมหมาครับผม แคนแคนไปเพิ่มครับ ตัวอะไรอ่ะ ใช่เหรอเฮ้ย ไม่น่าใช่ปะ <laughs> โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย มันเอาตัวบ้าอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห ตีไปครับ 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 ได้อยู่ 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 จริงๆควรปล่อยเจ้า เอ่อ มาสเตอร์ยูริวไปครับ เออ นั่นแหละ ไปทำซีซีให้หน่อย ไม่งั้นไม่ไหวอะเนี่ย โอเค buff damage ไปแล้ว ปืน stun ไปก่อนครับผม ได้อยู่ จิ้มไปซันกิเรียบร้อย โอ้โห มันเอาจะเต็มจริงๆครับ หอคอยนี้ รอบนี้ได้มาเป็นตัวแรงหนึ่งไปครับผม มาครับ ชั้นที่เก้าครับ ใกล้จะจบแล้ว โอเค รอบนี้เจ้า เอ่อ เดโดเบเฮมอนเนาะ ก็ อืม มันไม่รับผลจาก wave ด้วยอะ ไม่โดน slow ด้วยอะ มันโดนอะไรบ้างเนี่ย stun ได้ไหม โอเค stun ได้อยู่ครับผม แต่ไม่มีตัว stun มาเนาะ ก็ ไม่ไหวอะไม่ไหวอะไม่ไหวอะมันตีเซิร์กหรือเปล่านะ เอาวิญญาณไปก่อนครับ ผลักก็ไม่ได้ครับ น่าจะรับผลแค่ stun อย่างเดียวครับผม อย่างอื่นมันไม่รับเลยอะโอ้ได้อยู่แหละได้อยู่แหละ เรียบร้อยไปเกิดครับผม อุ้ยของรางวัลเป็นตาแมวมืดครับผม ของดีของดีของดี อ่ะ แล้วก็มาอยู่ที่ชั้นสุดท้ายครับ ไปครับมาสเตอร์ยูริวครับผม ไปทำซีซีให้หน่อยครับ เรียบร้อยครับ เจ้าหมาไปเกิดครับ โอเค เฮ้ยบอส บอสเป็นเจ้า chameleon เหรอ กิ้งก่าครับ กิ้งก่าซากไม่เคยเจอครับตัวนี้ ตีไปตีไปตีไป มีเซิร์กอัตโนมัติด้วยโคตรเจ๋งเลย โอ้โหเอ้ยสะท้อนเซิร์กโคตรโกง โอเคได้อยู่ได้อยู่เลือดมันเยอะไหมอะตัวเนี้ย ไม่รู้อ่ะเอ่ออิซานากิไปเลยกันนะครับ ไปทำ damage ให้หน่อยครับผม คอสโมไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผม ชาร์จเลยเพื่อนชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยทำ damage ทำ damage ทำ damage เออบึ้มไปสวยได้อยู่ครับโอ้โหมันโหดไปอ่ะมันโหดไปต้องปิดต้องปิดต้องปิด ต้องปิดซุ่มยิงครับ ไม่งั้นไม่งั้น ไม่งั้นคอสโมผมวิ่งเข้าไปโดนมันตีแน่ โอ้โห เอ้ยแค่นี้ก็โดน โดนขัดโดนขัดหลายรอบมากเลยคอสโมผมเนี่ยเรียบร้อยครับเจ้าป่าพาทิตย์ไปเกิดครับ เท่านี้ก็ไม่มีใครขัดคอสโมผมละชิวๆจัดการเลยคอสโมอิซานากิไปครับ ง้างแล้วก็บึ้มหน้ามัน เออโคตรอึดเลย อึดจะจัดเรียบร้อยครับ ไปเกิดครับผม โอเคโอเคโอเค ไปครับไปครับบึ้มบ้านมัน โอเค จบกันที่เรียบร้อยครับผมรอบนี้ได้มาเป็นตาแมวมืดครับนี่ของดีของดีของดี มาเอาตาแมวมืดมาอัพน้องทันเดียเลยแล้วกันนะ อัพไปเลยครับ เรียบร้อย น้องทันเดียสามารถวิวัฒนาการร่าง ultra ได้แล้วเนาะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปปั้นทีหลังครับผม สุ่มตู้ตาฟ้าแล้วกันนะเผื่อจะได้ตัวใหม่ๆครับผม แต่ว่ามันไม่น่าได้หรอกผมดวงผมมันไม่ค่อยดีอะ โอเคครับเกลือครับ ไปกันต่ออีกหนึ่งใบครับผม ไปใบสุดท้ายครับ ขอตัวอูเบอร์อ่ะสักตัวแหละ เฮ้ย จะไม่ให้เลยเหรออูเบอร์อ่ะโอเคครับเกลือจัดเลยดวงไม่มีจริงๆครับผมเนี่ยโอ้ยอ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ